We are in Times Square. เราสู้นะคะทุกคน
We hold hands next time.
Smoke weed กันเกลื่อนมาก สูงชิบหาย
Thank God.
We gonna find her, right? <laughs> แต่ตอนเนี้ยหลงชื่อของทุกคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นอะใจกลางนิวยอร์ก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปนิวยอร์กกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วอชิงตันดีซีอยู่แต่ว่าเรานั่งรถไฟไปนะคะ มันใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง รถไฟที่นี่เขาเรียกว่า Amtrak นะทุกคน อันนี้แบม ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ ตอนนี้เวลา
ห้า
ห้าโมง
สามโมง เอ้ยห้าปะ
ห้า ห้านาฬิกาห้าโมงเย็น จะถึงนู่นประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะ เจอกัน
I will take a little trip over yonder, over yonder.
เย้ ทุกคนเราถึงนิวยอร์กแล้วนะคะ เย้ ตอนนี้เราขึ้นมาบน เอ่อ สถานีข้างบนแล้ว แล้วก็กำลังเรียก Uber เพื่อจะไปที่พัก ก็ขึ้นมาก็เจอตึก Empire State เลย อยู่ตรงนี้ ก็คือว่ามันใหญ่มาก พอเราขึ้นมาแล้วมันก็จะงงๆหน่อย สถานีมันเป็นแค่สถานีรถไฟ แต่สถานีรถไฟเขาใหญ่มากๆมากๆเหมือนสนามบินเลยค่ะทุกคน เออ ทุกคนเราจะบอกว่าคนที่เนี่ยคือ smoke weed กันเกลื่อนมาก คือแบบกลางสาธารณะก็มี คือกลิ่นเกลื่อนมาก ตอนนี้ก็ยังได้กลิ่นเลยขึ้นมาเนี่ย แบม รู้สึกไงบ้าง ถึงแล้ว
เหนื่อย
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเราออกมาจากที่พักแล้ว เมื่อกี้เราเพิ่งทานบรันช์กันเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปขึ้น subway แล้วก็ไป Central Park นะคะ
I can take a look around at what you've seen.
ทุกคนเราได้บัตร Metro มาแล้วนะคะ นี่คือบัตร Metro เรา อันนี้คือบัตรสำหรับเจ็ดวัน มันประมาณสามสิบสามดอลแต่ว่าค่า แวต มันก็หนึ่งดอลก็เป็นสามสิบสี่ดอลพอดี ก็สามารถใช้ได้เจ็ดวันเลย คุ้มมาก
I can see from where I am you're on an adventure in a place you can't describe. Some things can't be captured in words. So show me colors, colors I need. Pictures this time. Show me food and sights and sounds. I wanna know what you find. I want colors, colors, please show me. Life ain't black and white. Let me see you on the other side of the line.
Show me colors, ooh. Show me colors, ooh. Since you've been away, the days grow longer, days grow longer.
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาร้านกาแฟกินนะคะ เราไปหา Starbucks เราอยากกิน Starbucks มากตอนนี้
เขาเหมือนเขาจะไป
กำลังหาร้าน จริงๆมันมีเยอะนะ แต่เราไม่รู้จะไปอันไหน ก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะกินอะไร
Now we get this little. It just, you use your R like at the end, so when you say ploy, it sounds like floor.
Show me food and sights and sounds. I wanna know what you find. I want colors, colors, please show me. Life ain't black and white. Let
ตอนนี้เราเข้ามาในเอ่อวิหารเซนต์แพทริกนะคะ อยู่ใจกลางนิวยอร์ก อันนี้คือสามารถเข้าฟรีนะคะ เข้ามาฟรีมาชมมาถ่ายรูปได้หมดเลย สวยมาก Guys, we lost Ploy <laughs> and we gonna find her, right?
Maybe.
Or maybe we, we can leave her here.
<laughs> เมื่อกี้ออกรถไฟมาใช่ปะอีพลอยติดอยู่ข้างใน แล้วออกมาไม่ได้ เพราะกูสามคนคือออกมาแล้ว
คือ bye bye
ตอนนี้ก็คือตามหาพลอยนะคะ พลอยบอกว่าอยู่แถวนี้ มาดูกันนะคะว่าเราจะเจอพลอยไหม นี่บอกให้มันรออยู่ที่ pharmacy ซึ่ง pharmacy อยู่ข้างหน้านี้แล้ว Oh, there she is.
Oh, hello.
<laughs> เป็นไงบ้างจ๊ะ
I'm lost.
Hi.
I'm lost.
Wait, we hold hands next time.
Yay!
Thank God.
Found her.
Wow.
What if, what if we didn't have a phone back
Oh my god. That was funny.
Yeah.
then?
Yeah.
Oh my gosh, what would we do?
ประสบการณ์หลงนิวยอร์กครั้งแรก แต่มาถึงตึกก่อน งง
เออเลิศนะ
Empire State.
See you on the other side of the line. Swirling round and round in my head, more than all the pages I've read. Dancing on the memories, playing in my mind. When I think about it, I wonder what it would be like. Packing bags and
Yay! Yay! We are in Times Square!
Times Square.
Yay! We made
<laughs>
ทุกคนเรามาถึง Times Square แล้วนะคะ เย้ ดีใจมากเลย
เดี๋ยว
เราทำได้ทุกคนเรามายืนที่นี่แล้วที่ Times Square
Other side of the line. Show me colors, ooh. Show me colors, ooh. I will take a little trip over yonder, over yonder, so I can take a look around at what you've seen.
ตอนนี้เรามากิน เอ่อ ฮอตพอตกันนะคะ ที่ไชน่าทาวน์
Sure, maybe.
A little bit.
What you want?
Yay.
Thank you.
Thank you.
Whoa.
ตอนนี้เรางงอยู่นะคะ
And
ว่ามันกินยังไง เรางงกับน้ำจิ้มเพราะมัน
ทำดิ
เพราะมันมีเยอะมาก
อ่า
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราพาทุกคนมาที่
อ่าละ
Grand Central สถานี ไม่รู้ว่ารถไฟหรืออะไร ที่มันสวยมากๆที่เขาถ่ายในหนังกันหลายๆเรื่องเนาะ
เออ
ที่นางเอกเรื่องนั้นอะมาถ่าย เดี๋ยวจะให้ดูความอลังการยิ่งใหญ่
นี่ไงนี่ไง
ของสถานี แต่ตอนเนี้ยหลง ว่าไปทางนั้นว่ะ
ใช่เดี๋ยวกูจะถ่ายตรงนี้ไง
อ๋อ ตอนเนี้ยหลง เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ แต่กว่าจะมาถึงนั้นลำบากมาก
I can see from where I am you're on an adventure in a place you can't describe. Some things can't be captured in words. So show me colors, colors I need.
นี่คือจุดสปอตที่นางเอกมายืนรอเลย
ใน Netflix
เป็นจุด signature ที่แบบ
คริสต์มาสเรื่องคริสต์มาส
ใช่ คนจะมาถ่ายตรงนี้เยอะมาก แล้วตรงนี้ใครจะไปรู้ว่ามันจะมีแอปเปิลอยู่ตรงนี้ ทุกคน
เนี่ยทั้งแถบเนี่ยอ่ะอ่ะนะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะนี่นะตั้งแต่ตรงนี้นะ
เออ
อ่ะไปไป
ไป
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 ไปชั้นชั้นบนนะ
ตรงนี้ ด้านบนด้วย
อ่ะตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย
ตรงนู้นด้วย
นี่แอปเปิลหมดเลยจ้ะ
แอปเปิลหมดเลย
ไม่แอปเปิลมาอยู่กลาง
กลางเออ
เซ็นทรัล
เหมือน เอ่อ ซี พี บ้านเราเหมือนกันนะเจ้าสัว
แอปเปิลมาอยู่กลางแกรนด์เซ็นทรัลใครกูไม่ได้คิดไม่ฝันเลยนะเว้ย
อยู่ ใช่ อยู่ all around New York นะคะ
ไอสัตว์มึงจะเกินไปไหม
จริง ก็คือตอนนี้เต็มอิ่มแล้วทุกคน
ตรงแฟลตไอออนแอปเปิลก็มาติดโฆษณาข้างตึกแฟลตไอออนเพราะรู้ว่าจะมีคนถ่ายรูปอ่ะเป็นไงล่ะมึง
ใช่ เออ
ชีฉลาดนะชีไม่ได้โง่นะ
Pictures this time. Show me food and sights and sounds. I wanna know what you find. I want colors, colors, please show me. Life ain't black and white. Let me see you on the other side of the line.
Show me colors, ooh. Show me colors, ooh.
กูมีคำถาม
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
สัตว์
เอ่อ ตึก World Trade นะคะ หรือว่า
ค่ะ
ตึกที่เกิดเหตุการณ์ nine one one ขึ้นนั่นเองที่อเมริกาตอนเมื่อ เอ่อหลายปีที่แล้ว
เดินตรงไปสิคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิ ตรงเนี้ยขออธิบายก่อน ตรงนั้นมันแดด ก็คือตอนเนี้ย เนี่ยคือตึก World Trade ข้างบนนี้มันเป็นแลนด์มาร์คใหม่
ไม่ใช่ค่ะ World Trade อยู่นี่ค่ะ
เออ World Trade อยู่นี่ <laughs> ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
หลายตึกก็ไม่ตรงนี้ค่ะ
เออนั่นแหละ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นมันเหมือนมันเป็นแลนด์มาร์คใหม่
World Trade ดีกว่า บ่ได้บอก
ที่ว่ามันจะเหมือนปีกนกนะ อยู่ใน อยู่ใน map ซึ่งเราก็เข้าไปข้างในก็สวยมาก เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น
Memorial
เออ ใช่ Memorial คือมันเป็น คือชื่อของทุกคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นอะ สามหมื่นกว่าคนอะ
เพราะว่า
จะอยู่ตรงรอบวงกลมนั้นเลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลย
nine eleven nine
nine one one
nine one one
ใช่
Since you've been away, the days grow longer, days grow longer, and I, I can't wait
ก็ตรงสีดำตรงแอ่งนั้นนะคะ
ก็ตอน เออ
จะเป็นชื่อคน
to see your smiling face. Even if it's just online, it brings me something I can't define. Something
ทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่แล้ว หลังจากที่เราไป เอ่อ ตึก World Trade มา ตอนนี้เรามาอยู่ที่ The Edge เพราะว่าเราได้จองวิวที่ตึก The Edge ไว้ เราจะขึ้นไปดูวิวที่สวยที่สุดในนิวยอร์ก คือมันจะอยู่ข้างบนเป็นตึกที่สูงมาก แล้วเราจะไปยืนอยู่ มันจะเป็นกระจกใช่ป่ะ ตอนนี้เรารอเวลาอยู่ เวลาเราคือ สี่โมงสิบถึงห้าโมงสิบ ตอนนี้มารอละ เดี๋ยวตอนนี้ประมาณสามโมงจะสี่โมงละ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไป เดี๋ยวจะไปเอาวิวที่ตึก The Edge มาฝากนะคะ ก็ไปดูกันว่ามันจะสวยแบบในรูปไหม ตึ้ง มันจะเป็นอย่างนี้ เออ จะไปดูว่ามันจะเป็นแบบในรูปไหม เราจะได้กี่รูป เราไปดูกันเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
be captured in words. So show me colors, colors I need. Pictures this time. Show me food and sights and sounds. I wanna know what you find. I want colors, colors, please show me. Life ain't black and white. Let me see you on the other side of the line.
ทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะบอกว่าคนเยอะมาก เยอะแบบเยอะเยี่ยๆ แล้วก็แบบว่าอะไรรู้ป่ะ สูงชิบหาย สูงจริงๆ
ร้อยเอ็ด
ชั้นร้อยเอ็ด อืม
อีสานหรือเปล่า
แล้ว แล้วคนเยอะมากจริงๆทุกคนคือทุกคนคือแย่งมุมและต่อแถวนานมาก ตอนนี้เราก็พยายามหามุมที่จะดีที่สุดแต่มันก็ไม่รู้มันจะออกมาดีหรือเปล่า เพราะเรารีบมากต้องทำเวลาเพราะว่าคนเยอะมากๆๆๆๆๆๆๆนะคะ ก็อย่างที่เห็นแหละค่ะ คนเยอะจริงๆ อย่างมุมนี้ก็คืออื้อหือนี่คือแค่มุมเดียวนะ ถ้าทั้งหมดนี้ก็คือเยอะมากๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อแถวถ่ายมุมแหลมๆ มุมยอดฮิตนะคะทุกคน ซึ่งแถวก็ยาวมาก มันจะมีสองฝั่ง แต่เราเลือกฝั่งที่จะไม่ย้อนแสง ไม่รู้นะ
ร้อนชิบหาย
สุ่ม ร้อนชิบหาย ร้อนจริง ร้อน
ไม่ร้อนเย็นๆว่ะ
อ่า ต่อแถวอยู่ เราสู้นะคะทุกคน มาครั้งนี้ครั้งเดียว ไม่รู้จะได้มาอีกเมื่อไหร่ สู้
Ooh.